มาแกปลาราดพริกเป็นกับข้าวหนึ่งกล่องเออมันเลิศอยู่นะ มาแกเปิดเตาแก๊สก่อน ฉันได้ปลามาแบบว่า สดใหม่มากเลยนะฉันได้ปลาสดใหม่มาวันนี้ฉันได้ปลาสดใหม่มาจาก จังหวัดสงขลาเออจังหวัดสงขลาปลาสดใหม่มาก ใส่น้ำมันลงไป ลดลดใส่น้ำมันลงไปลดลดรอให้น้ำมันนางร้อนนิดนึงนะแก รอให้น้ำมันนางร้อนนิดนึง พอน้ำมันนางเริ่มร้อนอุ่นๆเนาะ เราก็ใส่ปลาลงไปใส่ลงไปเลยแก สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองตัวเลยฉันให้สิบสองตัวเลยเลิศเออให้สิบสองตัวเลยเลิศแล้วก็ คั่วนางหุยหอมมากแก หอมมากเลยอันนี้คือเรื่องจริงเรื่องความหอมนี่คือหอมมาก หอมจริงอะไรจริงวะเฮ้ย ไม่ธรรมดานะ เออไม่ธรรมดานะแกมันหอมจริงอะไรจริงคั่วไปแกคั่วไป อ๋อหุยหอมมากจริงอ่ะคือหอมจริงแล้วก็ ปลาก็คือใหม่มาก บอกเลย แกอย่าทิ้งนะแบบว่าแกต้องปล่อยแบบว่าแกต้องแบบคอยคนแบบนี้นะเออฉันเห็นเขาทำเนาะคอยคนแบบนี้ คนไปเรื่อยแก เอาให้แค่แบบว่า นางพอแบบว่าเหลืองๆหน่อยเนาะเพราะว่าปลาเขามีการทอดมาแล้วปลามีการทอดมาแล้ว เออพอเลยแกเอาขึ้น แล้วก็ปิดเตาแก๊สก่อน พักปลาไว้ก่อนแกพักปลาไว้สวยๆเออพักปลาไว้สวยๆเดี๋ยวจัดเรียงนิดนึงนะ จัดเรียงนิดนึง จัดเรียงนิดนึง เออพยายามเอาด้านหนังขึ้นเนาะเหมือนที่แม่นมสอนฉันพยายามเอาด้านหนังขึ้น ลดลดเออพยายามเอาด้านหนังขึ้นเรียงให้สวยงามแกเรียงให้สวยงามการจะขายอาหารตามสั่งเนี่ยเราเราต้องเรียงนางให้สวยงามเนาะ อาหารของเราจะน่ากินเออน่ากินอยู่เรียงนางให้สวยงามเลยแก เออถ้าใครสนใจปลานะแก ฉันจะบอกเลย ร้านนี้ นี่ร้านนี้เลยแกปลาเขาคือรส เดี๋ยวฉันจะชิมให้แกดู ชิมให้แกดูสักตัวก่อน ฉันจะชิมให้แกดูก่อน อืม ปลาของเขาคือดีแล้วก็ อร่อยหอม ปลาข้างเหลืองทอด ปลาข้างเหลืองทอดร้านพี่เป้สงขลา แต่เข้าไปตามกันเลยเดี๋ยวฉันจะปักตะกร้าไว้ให้ ปลาข้างเหลืองทอดรสบอกเลย มาแกกระทะใบเดิมก็คือเปิดเตาแก๊สเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะผัดพริกเนาะแล้วก็ราดไปที่ปลาใส่พริกลงไป เห็นไหมเนี่ย อ๋อใส่พริกลงไปแล้วก็ผัด ผัดพริกกับน้ำมันน้ำมันเอาแบบนิดหน่อยนิดหน่อยพอนะ ผัดไปแก ผัดพริกให้พริกหอม เออฉันเคยสอนแล้วเวลาเราจะทำอะไรเกี่ยวกับพริกเกี่ยวกับราดพริกเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องผัดพริกให้หอมเนาะตามสูตรสมัยแบบที่ฉันอยู่ในวังกับแม่นมเนาะ ทำไปเลยแก มันก็คือเสน่ห์ปลายจวักเนาะสำหรับฉัน ก็คือแบบเราแม่ศรีเรือนแกเข้าใจไหมเราแม่ศรีเรือน เออเราต้องทำอะไรให้มันแบบว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกหลาน ผัดไปแกผัดไป อ๋อให้ควันขโมงโฉงเฉงเลยมันบ่งบอกถึงเอ่อฝีมือและรสชาติของอาหารเนาะ อ๋อผัดให้หอมหอมแก ผัดให้หอมหอม ปิดเตาแก๊สเลย ไปเอาไปราดปลาพอเราได้ผัดพริกแล้ว เราก็มาราดที่ปลาแกอุ้ยรสมากน่ากิน น่ากินมากนะ น่ากินมากไปหาทำแก ไปหาทำกันเลยสำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้นะก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะและฉันฝากเอาไว้ด้วย ปลาข้างเหลืองของพี่เป้เนาะปลาข้างเหลืองของพี่เป้ฝากเอาไว้เลยแล้วก็ของเขาก็ยังมี น้ำพริกเนาะน้ำพริกปลาอินทรีทรงเครื่องเดี๋ยวฉันจะปักตะกร้าไว้ให้เนาะแล้วยังไม่หมดแค่นั้นร้านเขาก็ยังมี ไก่ฝอยผสมหอมเจียวนี่คือรสมากนะฉันก็กินมาแล้วอะแล้วคือเปิดถุงมาก็คือแบบหอมมากแกมันหอมจริงอะไรจริงรสปังมากแกไปตาม ไปตามกันเลย เนาะไปตามเอาเนี่ยไปตามเอาเลย ไปแกแล้วเจอแกรส